กลับมาติดตาม เอ็น บี ที News กันต่อนะครับในช่วงนี้จะพาคุณผู้ชมไปดูข่าวดีนะครับที่เราเกริ่นกันไปตั้งแต่ช่วงแรกนะครับก็คืออันดับของประเทศไทยในเรื่องของการท่องเที่ยวนะครับเรื่องนี้นะครับท่านนายกรัฐมนตรีนะครับเรียกว่าเป็นปลื้มเลยนะครับสำหรับ
ครับ
Sojern นะครับซึ่งเป็นแพลตฟอร์มดิจิทัลทางการตลาดนะครับมีการรายงานว่าประเทศไทยของเราเนี่ยเป็นประเทศปลายทางยอดนิยมอันดับที่หนึ่งนะครับที่นักท่องเที่ยวทั่วโลกเขาสนใจที่จะมาเยือนโดยเฉพาะในช่วงตรุษจีนนี้นะครับท่านนายกไม่มีการสั่งการให้มีการเตรียมแผนรองรับนักท่องเที่ยวให้ดูแลเรื่องของความปลอดภัยและมาตรการทางสาธารณสุขให้เข้มข้นมากขึ้นด้วยครับ โดยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีนะครับแสดงความยินดีที่ประเทศไทยได้รับความนิยมดึงดูดนักท่องเที่ยวจากชาวต่างชาติให้เดินทางมาท่องเที่ยวได้อย่างต่อเนื่องในทุกเทศกาล โดยเฉพาะนะในช่วงของเทศกาลตรุษจีนที่จะถึงนี้นะครับโดยเฉพาะจากการรายงานของ Sojern ซึ่งเป็นแพลตฟอร์มการตลาดดิจิทัลชั้นนำว่าประเทศไทยมียอดการค้นหาเที่ยวบินจากนักท่องเที่ยวทั่วโลกมากเป็นอันดับหนึ่งโดยเฉพาะในช่วงเทศกาลตรุษจีนของปีนี้ สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีนักท่องเที่ยวจากประเทศจีนและประเทศอื่นๆทั่วโลกให้ความสนใจเดินทางไปท่องเที่ยวยังประเทศในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกเป็นหลักซึ่งคาดการณ์นะครับว่าอุตสาหกรรมท่องเที่ยวของภูมิภาคนี้อาจจะเป็นอุตสาหกรรมเดียวในโลกที่ฟื้นตัวภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ
ทีนี้เขาไปดูยอดการค้นหาเที่ยวบินที่จะเดินทางกันในช่วงตรุษจีนเนี่ยปรากฏว่าบ้านเราประเทศไทยฮะเป็นจุดหมายปลายทาง ที่ได้รับความสนใจจากนักท่องเที่ยวทั่วโลกมากอันเป็นอันดับหนึ่งนะฮะถึงร้อยละ ยี่สิบหกจุดเจ็ดห้า ขยับขึ้นมาจากอันดับสองเมื่อปีที่แล้วนะปีที่แล้วเราได้ที่สองแต่ปีนี้ขยับมาเป็นที่หนึ่งเรียบร้อยแล้ว ขณะที่ปลายทางอื่นๆครับก็มียอดค้นหารองลงมาครับญี่ปุ่นร้อยละ สิบเก้าจุดสี่ สิงคโปร์ร้อยละ สิบเจ็ดจุดห้า ฟิลิปปินส์ร้อยละ เก้าจุดแปด มาเลเซียร้อยละ แปดจุดสี่ ไต้หวันร้อยละ ห้าจุดหก เกาหลีใต้ร้อยละ ห้าจุดสาม จีนร้อยละ สี่จุดสาม แล้วก็ฮ่องกงร้อยละ สองจุดหก นะครับ
ซึ่งเรื่องนี้นะครับท่านนายกรัฐมนตรีก็ได้ขอบคุณภาครัฐภาคเอกชนและภาคประชาสังคมที่ร่วมมือกันพร้อมกับสั่งการให้ทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเตรียมความพร้อมรองรับนักท่องเที่ยวต่างชาติในช่วงเทศกาลตรุษจีนที่จะถึงนี้ในทุกๆด้านทั้งการอำนวยความสะดวกการดูแลความปลอดภัยและเตรียมความพร้อมเรื่องของมาตรการด้านสาธารณสุขและขอให้ประชาชนอย่างเราๆนะครับร่วมกันเป็นเจ้าบ้านที่ดีในการต้อนรับนักท่องเที่ยวจากทั่วโลกด้วยครับ